สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมเพื่อนๆที่รัก วันนี้เรามาฟังนิทานตอนใหม่กันนะคะ วันนี้ให้ชื่อเรื่องว่าบรูโน่ ลุงทอม และเจ้าลิงน้อย กลางป่าใหญ่ที่โอบล้อมด้วยภูเขาสูง มีบ้านไม้หลังเล็กๆ ตั้งอยู่ใกล้ ลำธารน้ำใส เจ้าของบ้านคือลุงทอม ชายชาวยุโรปอายุ ห้าสิบ ปี ผู้มีใจดีและรักธรรมชาติอย่างสุดๆ ลุงทอมอาศัยอยู่กับกับบรูโน่ สุนัขหนุ่มผู้แข็งแรง ขนสีน้ำตาลเงางาม ดวงตาสดใส ราวกับดวงดาว บรูโน่เป็นเพื่อนที่ซื่อสัตย์และฉลาดที่สุดของลุง เช้าวันหนึ่ง ขณะที่ลุงทอม กำลังตัดไม้เพื่อจะมาซ่อมแซมรั้วบ้าน เจ้าบรูโน่วิ่งเข้ามาพร้อมกับ ส่งเสียงเห่าเบาๆ คล้ายกับอยากจะบอกอะไรบางอย่าง ลุงทอมมองตามบรูโน่ไป ก็เห็นลูกลิงตัวน้อยกำลังนั่งตัวสั่นอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ ลุงทอมเอ่ยขึ้นว่า โอ้ เจ้าลิงน้อย เจ้าหลงทางมาหรือ เจ้ามาจากไหนกันนะ ลุงทอมพูดเบาๆ พลางค่อยๆย่อตัวลง ลูกลิงเงยหน้าขึ้นมอง ดวงตากลมใสตาแป๋ว เหมือนกำลังจะร้องไห้ บรูโน่ขยับเข้าไปใกล้ ยื่นจมูกดมเบาๆ แล้วใช้ลิ้นเลียขนเจ้าลิงน้อย ราวกับจะปลอบใจ ลุงทอมเอ่ยขึ้นว่า โอ้ ดูเหมือนเจ้าจะไม่มีบ้านนะเนี่ย เอาอย่างนี้ก็แล้วกัน เจ้าไปอยู่กับพวกเราก่อนนะ แล้วค่อยว่ากันทีหลัง ลุงทอมยิ้ม พลางอุ้มลูกลิงขึ้นมา แล้วพากลับบ้าน ตั้งแต่วันนั้นมา ลุงทอมบรูโน่และเจ้าลิงน้อย ก็กลายเป็นครอบครัวเดียวกัน ลุงทอมตั้งชื่อให้ลูกลิงว่า จิ๊บ เพราะว่า เขาชอบส่งเสียง จิ๊บจิ๊บ เวลาตื่นเต้น จิ๊บกับบรูโน่กลายเป็นเพื่อนรักกัน ทั้งสองมักจะวิ่งเล่นด้วยกันในป่า ปีนต้นไม้ ลุยน้ำตก และนอนอาบแดดใต้เงาไม้ใหญ่ อยู่มาวันหนึ่ง ขณะที่พวกเขากำลังเดินเล่นในป่า ลุงทอมสังเกตว่าท้องฟ้าเริ่มมืดคลึ้ม ลมพัดแรงขึ้น โอ้ ดูเหมือนว่าฝนจะตก เราต้องรีบกลับเข้าบ้านกันแล้วล่ะ ลุงทอมพูด ก็ทันใดนั้น จิ๊บก็ส่งเสียงร้องออกมา แล้ววิ่งไปที่ต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่ง มันกระโดดขึ้นไปแล้วชี้ไปที่โพรงไม้ ลุงทอมเดินตามเข้าไปดู แล้วก็พบว่ามีลูกนกตัวเล็กๆติดอยู่ในนั้น ขนของลูกนกเปียกโชกและดูอ่อนแรง บรูโน่เห่าเบาๆ คล้ายกับจะบอกให้ลุงทอมช่วยลูกนกด้วย ลุงทอมพูดขึ้นว่า พวกเจ้าช่างเป็นเด็กดีซะจริงๆ ห่วงใยกันจริงๆนะเนี่ย ลุงทอมพูดพร้อมกับยิ้ม พลางใช้ผ้าคลุมตัวลูกนกไว้ ก่อนพากลับบ้าน คืนนั้นลุงทอมกับพวกสัตว์ช่วยกันดูแลลูกนก จนมันอุ่นขึ้น และในที่สุดมันก็แข็งแรง พอที่จะบินได้อีกครั้ง วันรุ่งขึ้น เมื่อท้องฟ้าสดใส ลุงทอมก็พาลูกนกไปปล่อยในป่าที่ปลอดภัยกว่า บรูโน่เห่าอย่างดีใจ จิ๊บกระโดดไปมา และลุงทอมก็หัวเราะอย่างมีความสุข พวกเราเป็นครอบครัวที่อบอุ่นจริงๆนะ ลุงทอมพูดพลางลูบหัว เพื่อนตัวน้อยทั้งสอง ตั้งแต่วันนั้นมาลุงทอมและบรูโน่และเจ้าจิ๊บก็ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขในป่าใหญ่ คอยช่วยเหลือสัตว์ตัวอื่นๆ และดูแลธรรมชาติรอบตัว พวกเขาเป็นเพื่อนแท้ที่ไม่เคยทอดทิ้งกัน และทุกๆวันก็คือวันแห่งความสุขของพวกเขา และนิทานก็จบลง ขอบคุณทุกๆท่านที่รับฟังนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการฟังนิทานนะคะ ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ